นี่ค่ะนี่ค่ะ
อะไรคะ
อะไรคะ
นี่ค่ะ นี่คือจมูกแจ๊กกะลีนค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่จะเล่าคือจมูกของพี่ลูลู
เออ
อ๋อ
ล่าสุดนะคุณผู้ชมดิฉันเพิ่งรู้ ยอมขึ้นเขียงศัลยกรรมครั้งแรกนี่
ขึ้นนะ ไอ้ยา
เหรอ
ปัวปังกะละมังหม้อไห first time นี่ครั้งแรกเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ พี่ลูลู่ดวงฤดีนะคะ วันก่อนน้องโรเบนไปเจอมาค่ะ แกก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามีคนทักเยอะนะคะว่าไปเฮ็ดอีหยังมาคือสวยขึ้นเป็นก้องหลายออร่าจับเนี้ยค่ะ
เออ
พี่ลู่บอกเลย <laughs> ยืดหน้าขึ้นมา
<laughs>
ฉันเพิ่งไปขึ้นเขียงมาศัลยกรรมจมูกแท่งแรกในวัยเลข 4มาคุณผู้ชมนะคะ
อุ๊ยพุ่งอยู่นะ
ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลูลู่เคยไปศัลยกรรมมาก่อนหน้านี้ไม่จริงนะคะ ก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าโอ้ยไปเฮ็ดมาแล้ว
อืม
กี่ตัวเนี่ยมาเฮ็ดรอบ2แล้ว ไม่จริงนะคะ
อืม
นี่คือเทือแรก ภาษาอังกฤษก็คือ first time ภาษาไทยคือครั้งแรกค่ะ
เออ ภาษาไทยคือครั้งแรกแค่นั้นเลย
ภาษาอีสานเทือแรกโอ
ภาษาอังกฤษล่ะ
เออ
้
คะ
first time yeah ทำมา
Yeah.
5 months 5 เดือนแล้วค่ะ
โอ้โห
พอใจมากเพราะว่ามันโด่งพอดีค่ะ มันเหมาะกับหน้ามันไม่โด่งเกินไปค่ะ แล้วก็แค่อยากให้แบบว่าหันมาแล้วคนบอกว่ามีดั้งแค่นั้นแหละมันเป็นความภูมิใจของสาวอีสานค่ะ
เออ ให้ดูมีมิติ
ดีดี
สวยปังแบบนี้นะคะ พูดก็พูดเถอะแพนจะเสริมเติมแต่งอะไรหรือเปล่า พี่ลูลูบอกว่าเบรกไปก่อนค่ะ
เออ
อ่า
ย่านยังก่อนค่ะ
ค่ะ
ย่านก็คือกลัวภาษาอังกฤษคือ afraid ค่ะ
อ่
เออ
แต่อนาคตต้องดูก่อนนะคะพร้อมบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่ทำมาเฮ็ดมาเนี่ย
<laughs>
เออ
อ่า
มันโงเหงมันดีขึ้น
ค่ะ
เออ
ภาษาอังกฤษก็คือ better ค่ะ
แย
เอ่อ
ธรรมดาละของผู้หญิงอ่ะที่อายุเยอะแล้วเราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองเยอะๆเพื่อความสวยความงามอย่าให้เหี่ยวแห้งเลยเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเราใช้หน้าตาในการออกสื่ออยู่แล้วเพราะว่าเรามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คืองานวงการบันเทิงเราก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะชอบนะในส่วนตัวของลูกคือตอนแรกเราไม่กล้าตัดสินใจทำเลย พอตัดสินใจทำเฮ้ยมันทำให้เราดูดีขึ้นคือดูหน้าอ่อนเยาว์ลง คือดีเลย แบบเป๊ะเลยตามที่เราชอบตามที่เราต้องการในสำหรับพี่ลู่นะมันก็ปังนะในส่วนงานอย่างอื่นก็คือแบบว่ามันก็มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
โห
และสำหรับพี่แจ๊กกะลีนมันก็ปังนะคะ
อ๋อหอ
เออ อันนี้ทำมานานหรือยังคะเนี่ยหน้าเนี่ย ค่ะ
Oh my god ภาษาอังกฤษว่า
อ่า
so many times
เอ้
อ่า
ภาษาอีสานว่าหลายเทือ
ย
เอ
แล้ว
เอ
อ
อยากจะไปเฮ็ดใหม่อยากไปแก้ใหม่เหมือนกันนะคะ
อ
แต่ว่า
ค่ะ
ใช่
no time บ่มีเวลาจ้า
เออ
เฮ็ดเวียกอยู่จ้า
เออ เฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดแล้วใครจะมาอ่านข่าวละจ้า
ไม่หรอกสวยแล้วเราพอใจในตัวเองจ้า
ใช่เออเห็น